เมื่อวานนี้นะครับในช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีบริเวณพื้นที่ภูผา ภูผาเหล็กนะพานหินแปดก้อนอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยก็ตามมา อีกหลาย หลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาส ที่จะใช้อาวุธในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุนะครับเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนาใช้อาวุธนะ ที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย นะ จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆนะครับ ต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับ สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม นะ เข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกลมายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาทนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับและนี้สำหรับบรรยากาศแล้วก็ท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้อง เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบ จากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการปะทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วงห้านาฬิกาของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่า ทาง ทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ ได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเลีย พื้นที่ปราสาทคณา พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับและก็ปราสาทตาเมืองนะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการ ปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับกรณีการใช้ อาวุธสนับสนุนจากกองทัพอากาศนะครับขอเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้นเป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถจำกัดวง สามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายได้ เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตแก่กำลังพลของฝ่ายไทยนะครับ สำหรับการโจมตีการปล่อยอาวุธจากอากาศยานนะครับเป็นการโจมตีที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับ มุ่งหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารบริเวณแนวปะทะนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ฝ่ายไทยเองจำเป็นจะต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุน ของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่กำลังคุกคามทั้งกำลังพลทหารนะครับหรือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะในการปะทะ ในครั้งที่ผ่านมาอาวุธดังกล่าวของกัมพูชานั้น เคยยิงเข้าไปใส่ในพื้นที่เป้าหมายทางพลเรือนของฝ่ายไทยทำให้ประชาชนและที่อยู่อาศัย มีความเสียหาย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมครับ
ซึ่งอ่าอาคาร อ่าโดรนที่โจมตีเนี่ยทางทางการข่าวที่เราเป็นที่ตั้งของอาวุธของกัมพูชา
เป็นที่บังคับการแล้วก็เป็นที่ จุด บังคับบัญชาเกี่ยวกับเป็น บังคับโดรนเป็นที่ตั้งของ อากาศยานไร้คนขับเป็นศูนย์ควบคุมการใช้อากาศยานไร้คนขับครับ
กัมพูชา
แล้วทุกอย่างเลยครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ ในเบื้องต้นเนี่ยขอขอยืนยันไว้ไว้เพียงหนึ่งรายก่อนนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ไม่เป็นทางการเหมือนจะมีอีกหนึ่งรายแต่ว่าผมเองยังไม่ได้รับรายละเอียดที่เป็นทางการอาจจะต้องรอถ้ามีข้อมูลหรือรายละเอียดที่ที่เพิ่มเติม ก็จะสื่อสารให้ทราบในลำดับต่อไปครับ
บาดเจ็บกี่รายครับ บาดเจ็บกี่ราย
บาดเจ็บขณะนี้เนี่ยจากสี่รู้สึกเพิ่มเป็นเจ็ดครับ
เบื้องต้นนี้
เจ็ดหรือหรือแปดใช่ไหมครับครับ
เบื้องต้นนี้เป็นการขยายแนวหรือว่ากองทัพยิ่ง
ขณะนี้เป็นการตอบโต้ตามการเผชิญเหตุของสถานการณ์นะครับขณะนี้มีข้อมูล ตามที่ได้รายงานไปให้ทราบเท่านั้นครับ
ทางผบทบได้สั่งกำชับอะไร
คือ ต้องต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตลอดห่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ไม่น่าที่จะอยู่ในขั้นไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยให้หน่วยนั้นมีความเตรียมพร้อมถึงแม้จะไม่มีการใช้อาวุธถึงแม้จะไม่มีการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแต่ว่าก็ได้มีการเตรียมการ นะในเรื่องหลักๆก็คือเตรียมการในเรื่องทางยุทธวิธีนะที่จะตอบโต้ สิ่งที่ภัยคุกคามที่กัมพูชาทำโดยเฉพาะเรื่องการใช้อาวุธสองก็คือเป็นห่วงในเรื่องการบาดเจ็บและสูญเสียของกำลังพลฝ่ายไทย แล้วก็ให้คำนึงสูงสุดกับ การที่จะส่งผลกระทบ ต่อการบาดเจ็บและสูญเสียพี่น้องประชาชนนะครับจึงเป็นที่มาของ ให้ความสำคัญกับการที่จะต้อง เป้าหมายที่สำคัญสูงสุดคือต้องทำลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา เพราะสิ่งนั้นไม่เพียงแต่กระทบต่อ กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารเท่านั้นแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะกระทบต่อพี่น้องประชาชน ของของไทยครับ
เรื่องการป้องกันสถานที่สำคัญสำคัญเช่นสนามบิน คลังอาวุธอะไรของเราโรงพยาบาลตรงนี้มีความพร้อม
เตรียมการไว้ครับครับผม
เครื่องมือเครื่องมือแอนตี้โดรนนี่คือสามารถใช้สกัดกั้นตรงนี้ได้ได้อย่างดี
ครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานที่สำคัญ แต่ที่สำคัญจริงๆนะในทางทหาร ครับมีการเตรียมการอยู่ในระบบอยู่ในระบบ ของปกติของราชการอยู่แล้วครับ
คนป่วยในโรงพยาบาลที่อพยพออกไป
ผมยังไม่ได้ตามไปการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยเดี๋ยวทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการปฏิบัติในเรื่องของศูนย์อพยพเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆให้ข้อมูลไปเป็นระยะระยะครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือกลับไปเป็นเหมือนวันที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก กรกฎาคมไหมครับ
ตอนนี้ตอบยากครับนะครับแต่ว่ายืนยันว่าการใช้กำลังของของฝ่ายไทยนั้นยังเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะครับเป็นไปตามเผชิญเหตุนะครับก็อยู่ยังอยู่ในกรอบแล้วก็กติกาที่เป็นสากลนะครับการตอบโต้ก็เป็นไปตามเหตุตามผลอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
ตอนนี้มีการประเมินว่าจำเป็นต้องแบบอพยพเพิ่มหรือว่ายังไงบ้างไหม
ยังขณะนี้ในในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยยังนะครับเพราะว่าแผนของเอ่อของหน่วยทหารเนี่ยกับกับฝ่ายปกครองเนี่ยได้จริงๆได้ทำมาอย่างสมบูรณ์แล้วก่อนหน้านี้นะครับวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาช่วงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ถือว่าสามารถอพยพได้ได้ เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ภายในเวลาที่ที่ ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็ก็ ความข้อกังวลในเรื่องนั้นเนี่ยจะน้อยกว่าคราวที่แล้วครับ
ตอนนี้ที่กัมพูชายิง บี เอ็ม พี เอ็ม ครับมันคือทิศทางไม่ได้คือรับมืออย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะสร้างความสูญเสียให้กับประชาชน
ก็ขณะนี้ถ้าในเชิงรุกก็คือเราก็ต้อง ทำลายที่ตั้งยิงเหล่านั้นให้ได้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นเป็นมาตรการเชิงรุกสำหรับมาตรการเชิงรับเราใช้วิธีการอพยพก็คือเอ่อพยายามที่จะ ทำให้ผลกระทบที่เกิดจากการใช้อาวุธนั้นไม่เกิดกับการบาดเจ็บและสูญเสีย พี่น้องประชาชนครับ
เมื่อช่วงเช้าที่โดรนเป็นลูกตรงนี้บอกว่า รายงานเรื่องความเสียหาย
ได้รับความเสียหายเบื้องต้นก็คือไม่มีไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการบาดเจ็บและและสูญเสียของพี่น้องประชาชน
โดนบ้านเรือนหรืออะไรบ้าง
เบื้องต้นรู้สึกเป็นน่าจะเป็นพื้นที่ พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับ ครับผมแต่ว่า ต้องต้องติดตามเป็นระยะระยะเพราะว่า ไม่ทราบว่าล่าสุดนั้นมีการใช้อาวุธประเภทประเภทจรวดนั้น ในกี่จุดกี่พื้นที่นะครับแต่ที่ได้รับรายงานมาที่แจ้งกับสื่อมวลชนไปเนี่ยน่าจะเป็นยังเป็นจุดเดียวอยู่ครับ
ประเมินเรื่องของความเสี่ยงความปลอดภัยของสนามบินยังไงคะเพราะว่าทางการท่ายังมีการเปิดบริการตามปกติอยู่
คือ โดยจริงๆหลักการใช้อาวุธเนี่ยมันจะต้องจำกัดขอบเขตอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าออกมานอกขอบเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ย สังคมโลกเองน่าจะยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับเพราะนั้นส่วนใหญ่ในพื้นที่สนามบินนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความห่างไกลกับ กับ กับพื้นที่การรบไกลมากไกลพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระบบ มาตรการทางทหารเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็มีมาตรการที่จะที่จะดูแลหรือป้องกันอยู่แล้วครับ นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่เนาะขอโทษด้วยที่อาจจะฉุกละหุกไปนิดนึงครับผมครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาติดตามสถานการณ์จังหวัดชายแดนจังหวัดสระแก้วโรงเรียนสี่แห่งในอำเภอได้สั่งปิดการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้ว อ๋อค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะสถานการณ์ชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะโดยหลายๆโรงเรียนสี่แห่งแล้วก็สี่อำเภอค่ะได้สั่งปิดการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วค่ะขณะที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วชาวบ้านต่างพากันขนเข้าของเพื่อเตรียมขนย้ายค่ะเมื่อกี้ท่านพลตรีวินไทยสุวารีก็ได้บอกว่าการปะทะกันครั้งนี้นะคะความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักค่ะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามข้อมูลล่า ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกองทัพเพื่อความมั่นคงแล้วก็อธิปไตยของไทยค่ะช่วงนี้นะคะเรามาติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนจังหวัดสระแก้วกันต่อค่ะโดยช่วงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเรามาติดตามกับคุณวิรยุทธ์สารการผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสระแก้วได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิรยุทธ์
ครับผม
สัญญาณดีนะคะค่ะอยากสอบถามสถานการณ์ล่าสุดค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ ตอนนี้ทางจังหวัดสระแก้วครับได้มีการสั่งอพยพชาวบ้านตามอำเภอแนวชายแดนสี่อำเภอครับ อำเภอตาพระยาโคกสูง อรัญแล้วก็คลองหาดครับ อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยชั้นในครับผม
แล้วคุณวิรยุทธ์คาดว่าตอนนี้ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่อพยพประชาชนเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่คะ
ตอนนี้เบื้องต้น สิบโมงคือ ทางการบอกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก่อน ใช่ครับ จะมีบางส่วน บ้างที่ต้องอยู่เฝ้าบ้านอะไรประมาณนี้ครับต้องอยู่เฝ้าพื้นที่ครับ
แต่เห็นว่าจะมีคนเข้าไปในพื้นที่เพื่อดูแลประชาชนใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมแล้วได้สัมภาษณ์ประชาชนในพื้นที่หรือเปล่าคะเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ชาวบ้านก็เขาก็บอกว่าเขาพร้อมอพยพตลอดครับเพื่อและอยากให้ทางทหารทางเจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลจัดการให้เด็ดขาดเลยครับ
จากการค่ะ
ของเขาก็พร้อมทำตามคำสั่ง
จากการปะทะกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะชาวบ้านในพื้นที่ยังได้ยินเสียงปืนหรือว่าเสียงระเบิดอะไรบ้างไหมคะคุณวิรยุทธ์
ในโซนในโซนของด้านจังหวัดสระแก้วครับไม่ยังไม่มีเหตุยังไม่มีเหตุปะทะครับตามแนวครับ ฝั่ง ที่อยู่ติดกับฝั่งบุรีรัมย์ก็ยังไม่มีได้ไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ
แต่เบื้องต้นคุณพลตรีวิทัยสุวารีนะคะได้มีการอัปเดตว่ามีผู้บาดเจ็บแปดถึงแปดคนแล้วแล้วในฝั่งของสระแก้วเป็นยังไงบ้างคะ
สระแก้วยัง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 ไม่มีเหตุการณ์ครับยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะครับ มีแต่การเตรียมพร้อมอพยพอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วได้มีหน่วยงานราชการฝั่งไหนไปดูแลในพื้นที่บ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองครับคอยช่วยเหลือประชาชนครับอำนวยความสะดวกในการอพยพสำหรับคนที่ไม่มีรถไม่มียานพาหนะครับ แล้วก็
เดี๋ยว ค่ะ
แล้วตอนนี้ทางทางโรงเรียนทั้งสี่อำเภอชายแดนก็ปิด เบื้องต้นนี้สองวันก่อนครับ
ค่ะเบื้องต้นสองวัน
ใช่ครับ
สี่อำเภอที่มีการอพยพที่คุณวิรยุทธ์พูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะมีอำเภออะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มี อำเภอของของจังหวัดสระแก้วนี่จะมีสี่สี่อำเภอที่ติดชายแดนก็มีตาพระยาโคกสูงอรัญแล้วก็คลองหาดครับผม
เรียกได้ว่าส่วนที่ติดกับชายแดนก็คืออพยพไปก่อนเลย
ใช่ครับสั่งให้ สี่อำเภอชายแดนอพยพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนก็คือเป็นหลักเลย
ใช่ครับผม
แล้วอำเภออื่นๆมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ส่วนอำเภอชั้นในก็ เบื้องต้นยังยังไม่ไม่มีการแจ้งอพยพอะไรครับ
เรียกได้ว่าในอำเภอภายในที่ไม่ได้ติดกับชายแดนก็คือยังไม่ได้อพยพอะไรใช่ไหมคะยังอยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็มีการเฝ้าระวังตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับยังมีการเฝ้าระวัง
ค่ะขอบคุณคุณวีรยุทธ์มากค่ะแล้วถ้าสมมุติสถานการณ์เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตทางช่องททบห้าค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะติดตามทางททบห้าค่ะมีข่าวอัปเดตยังไงกองทัพบกจะอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็รอติดตามชมนะคะช่วงนี้หมดเวลาสำหรับทันข่าวแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามทันข่าวได้ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้ดูช่องห้ากดหมายเลขห้าสวัสดีค่ะ
ครับ